สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่วัดปากน้ำโจ้โล้อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชม พระอุโบสถของวัดปากน้ำโจ้โล้เป็นพระอุโบสถสีทองนะครับหรือเรียกว่าโบสถ์สีทองนะครับ มีความงดงามอย่างมากเลยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ หากท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวที่วัดปากน้ำโจ้โล้กันนะครับ
ท่านใดนะครับที่เดินทางมาบุญไหว้พระวัดปากน้ำโจ้โล้แล้วนะครับจะเดินทางกลับนะครับ
สำหรับพระอุโบสถวัดปากน้ำโจ้โลนี้ ตั้งแต่เริ่มต้น ก็มีมานานเกือบเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับกับสถานที่ตรงนี้เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ทางวัดปากน้ำโจ้โลขออาราธนาศีลและ รัตนตรัย ถวายทานบุญวัดปากน้ำโจ้โลนี้นะครับ
ก็อยู่ติดที่แม่น้ำบางปะกงเลยครับติดที่แม่น้ำบางปะกงนะครับ
โอกาสขอให้ท่านและครอบครัวของท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
สำหรับท่านที่
คิดอะไรขอให้ท่านสมความปรารถนา
อยู่ทางไกลๆนะครับก็ขอเชิญนะครับถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยว
นะครับขอให้ท่านเดิน ทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
ที่วัดปากน้ำโจ้โล